พระต้องอาบัติปาราชิกบรรลุมรรคผลได้หรือไม่ โอวาทธรรมหลวงพ่อพุธ ฐานิโย การบวชนี่สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือ อกรณียกิจสี่ เสพเมถุน ลักของเขา ฆ่ามนุษย์ให้ตาย พูดอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน อันนี้ถ้าพลาดเข้าแล้ว ขาดจากความเป็นพระภิกษุ หมายถึงต้องอาบัติปาราชิก ในเมื่อขาดจากความเป็นพระภิกษุเพราะวินัยสี่ข้อนี้ ในชั่วชีวิตนี้เราจะอุปสมบท หรือจะอยู่เป็นพระต่อไปอีกไม่ได้ ก็ต้องลาเพศไปเป็นคฤหัสถ์ ในเมื่อลาเพศไปเป็นคฤหัสถ์ไปสมาทานศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา ถ้าเป็นผู้มีบารมี สามารถสำเร็จได้ถึงพระอนาคามี แต่ถ้าหากยังเป็นพระอยู่นี่ ปิดทางมรรคผลนิพพาน ถ้าสละเพศบรรพชิตแล้วไปเป็นคฤหัสถ์หรือบวชเป็นดาบส บวชเป็นสามเณร ก็สามารถปฏิบัติให้เกิดคุณธรรมขึ้นมาได้ เอวัง